สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงษ์พาเลาะนะตอนนี้เราอยู่กับมีด <laughs> นะครับตัวนั้นเนาะก็กลับมาถึงบ้านนะครับ ได้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ พี่น้องเราก็ทานข้าวนะครับตัวนั้นเนาะก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะ FC พร้อมลุยงานของเราต่อนะครับนะเฮ้ยวันนี้ก็สนุกสนานนะครับ ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆนะครับทุกท่านเนาะก็รู้สึกดีใจนะครับอ่ะมาลุยงานของเรานะครับ กรีดยางเนาะวันนี้ก็จะทำการกรีดนะฮะอยู่ที่แปลงพ่อของคุณกินะครับ พี่น้องนะฮะส่วนผู้หลวงนะฮะก็กรีดแล้วเมื่อคืนนะก็ให้ลุงนี้ไปหยอดน้ำกรดให้เมื่อเช้านะครับทุกท่านเนาะเป็นไงแม่โอ้โหแม่มาต่อยก็ <laughs> กลับมาถึงบ้านนะ FC ทุกท่านเนาะเปลี่ยนเสื้อนะฮะพร้อมลุยงานของเรา มันจะลงถ้วยให้เราไหมนี่ถ้วยของเรายิ่งห่างจากลิ้นอยู่เนาะโอ้ดูครับพี่น้อง ใบยางก็เริ่มร่วงนะครับ FC ทุกท่านเนาะเริ่มร่วงหมดแล้วนะครับแต่เจ้าของสวนก็ยังไม่สั่งให้พวกเราหยุดนะครับ ให้พวกเรากรีดจนกว่าใบมันจะเกิดใหม่นะครับให้มันร่วงเลยนะฮะ FC กรีดจนกว่าใบมันเกิดใหม่นะครับใบมันออกใหม่แล้วค่อยพักนะครับ แต่พวกเราจะไม่พักครับพี่น้อง FC เพราะขี้เกียจกระตุ้นเปิดหน้ายางใหม่ เราจะ 2-3 วันแบบนี้เนาะหรือว่า 4-5 วันเรามากรีดครั้งหนึ่ง 4-5 วันเรามากรีดครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องนะยังไงแม่ลุยงานเอ้าถ้าอะไรนะ
ผ้าเช็ดมือ
ผ้าเช็ดมือนะครับโอ้ดูครับลมนะฮะอากาศเย็นเย็นนะครับ พี่น้องหนาวนะครับไม่รู้ว่ามันจะลงถ้วยให้เราหรือเปล่านะครับฮะไม่ต้องกรีดบ่ไปกลับไปนอน ไปล่ะ <laughs> โอ้ยชวนกลับไปนอนครับพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่ก็เพิ่งกรีดได้นี่สามมีดนะฮะดูทุกท่านยางหน้าแล้งเนาะมันก็แบบนี้แหละครับพี่น้องช่วงหน้าฝนนี่สามมีดนี่เต็มถ้วยหมดแล้วนะฮะ FC อันนี้ได้ไม่ถึงครึ่งนะฮะนี่แผลนะฮะที่พวกเรากรีดนะฮะ FC ก็ประมาณนี้นะครับไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าอ้าวไม่โดนแก่นเนาะโดนแก่นบ้างนะฮะนิดหน่อยนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไม่ทันแม่มาต่อยนะครับ อ่ะ ไปกรีดยางก่อนนะครับ พี่น้อง อ่ะ พี่น้อง <laughs> กรีดกันได้คนละสองแถวนะครับ แม่มาต่อยทนไม่ไหว <laughs> นะครับ พี่น้อง อากาศมันเย็นนะครับ FC ทุกท่านเนาะ ก็ให้กลับไปนะ กลับไปใส่เสื้อแขนยาวเพิ่มมาอีกนะครับ ทุกท่านเนาะ นี่ครับทุกท่านเนาะ มันจะไหลลงถ้วยให้หรือเปล่านี่ ไหลเด้อ ไหลเด้อ ก็จะไหลประมาณนี้นะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ อย่างช่วงหน้าแล้งนะครับ นี่ <coughs> ลืมไปแก้ข่าวนะ FC <laughs> อันนี้เพิ่งได้สองมีดนะครับ อันนี้มีดที่สามคือพวกเรากำลังกรีดอยู่เนาะ โอ้ย นะ แก้ข่าว แก้ข่าวนะครับ ทุกท่านเนาะ อ่ะ ก็เหลือแถวนี้ไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะ แม่มาต่อย โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว กลับไปใส่เสื้อผ้าก่อน หนาวนะครับ <laughs> เฮ้ย นี่ <coughs> ตอนแรกก็ชวนเนาะ เฮ้ย หรือว่าเราจะกรีดเฉพาะด้านบน <laughs> นะ ด้านล่างก็เพิ่งกรีด ค่อยกรีดพรุ่งนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ แม่มาต่อยบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะ กรีดหมดเลยนะครับ ยาง 600 กว่าต้นนะครับ พี่น้อง อยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะ คลิปสั้นๆก็แล้วกันนะ ทุกท่านเนาะ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ